สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรมาแล้วจ้า เสียงแจ้วๆมาอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาฝากกอลัมนะคะ ตอนพี่ตอนน้องให้กับอ่าพี่น้องนะคะ มิตรรักแฟนเพลงสู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อย่าลืมกันแล้วกันค่ะนะคะ พี่น้องฟังลองฟังแลมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มในกันแล้วกัน เพื่อสิให้ได้เฮ็ดคลิปดีๆนะคะหรือว่าร้องลำม่วนๆให้กับพี่น้องนะคะได้ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะฝากเสียงแคนเสียงลำม่วนๆกันแล้วกันในช่วงนี้ค่ะ พี่น้องเอ๋ยถึงเวลาไว้โค้งลงมาสู่ประตูใจ สาวหมอลำบ่ไปใสยังอยู่ยงคงที่ บทกวีมาเรียงรอย เป็นก่อนลำลำยุคใหม่ ทันสมัยทุกๆด้านผลงานก็ว่าแน่นอน ยังร่วมกันเป็นกลุ่มก่อนเป็นปีก่อนยังถามหา ซุ่มศรัทธายังติดตามทั่วสยามได้ลือยอง ปากกาทองผู้เขียนแต้ม สำนวนแก้มน้ำใต้ตอน ปั้นข้าวเหนียวสีฮอนฮอนกับปลาปิ้งอยู่ทงนา สำนวนเกลือกับปลาลา สำนวนเกลือกับปลาลา พี่สมจิตสรรหา ปากกาจำบ่ซ้ำเก่า ตกวางฉันมาเก่า นั่งท่าผัวจนมอแจ้ง มันแข็งคิว อยู่บนใด นี่น้อง เป็นฉากกอลัมน์ของสาวจันหอมค่ะมาฟังนะคะให้พี่น้องได้ฟังลองฟังลำกันม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะฝากตอนพี่ตอนน้องกันแล้วกันนะคะในโครงเรื่องสากกระเบือล้างแค้นนะคะฝากเจ้าในกติดตามน้ำเชียร์สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อนะคะซอยติดตามน้ำเชียร์นะคะซอยเป็นกำลังแห่งใจนะคะซอยกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มในกันแล้วกัน สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรค่ะฝากคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะพ้อกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวสิมาลองมาเล่าให้พี่น้องฟังม่วนๆนะคะจังได๋ก็อย่าลืมกันแล้วกันค่ะอย่าลืมคอมเมนต์ว่าม่วนบ่ม่วนนั่นนะคะเดี๋ยวสาวแจ๋มนะคะสิเข้าไปหาพี่น้องเองนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะสำบายดีสวัสดีจ้า